สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Reading with Missus Case กันวันนี้นะคะ วันนี้ต้องขออนุญาตใช้เป็นอัดวิดีโอ เพราะว่าครูก๊อฟจะพาเด็กๆไปเที่ยวฟลอริดาค่ะ <laughs> ก็เป็นช่วงปิดเทอมสั้นพอดีนะคะ ช่วงนี้จะมีเทศกาลที่เรียกว่า Mardi Gras ก็เด็กๆก็ปิด สิบ วันค่ะ ก็เลยจะไปเที่ยวกัน วันนี้นะคะเราก็จะมาอ่านเรื่องนี้เลยค่ะ The Rainbow Fish นะคะ The Rainbow Fish ก็ต้อนรับกันด้วยบรรยากาศของเอ่อท้องทะเลนะคะ <laughs> The Rainbow Fish เนี่ยเป็นหนังสือเด็กอีกเล่มหนึ่งที่เป็นที่นิยมมากโด่งดัง แล้วก็ทุกคนชอบอ่านมากค่ะ วันนี้ก็เราก็เลยจะมาอ่านเรื่องนี้กันนะคะ The Rainbow Fish วันนี้เราจะไม่มี reading strategy แล้วก็จะเลื่อนไปเป็นสัปดาห์หน้าเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราก็มาเริ่มอ่านกันเลยแล้วกันนะคะ
The Rainbow Fish by Marcus Pfister เจ้าปลาสายรุ้ง A long way out in the deep blue sea, there lived a fish, not just an ordinary fish, but the most beautiful fish in the entire ocean. His scales were very shade of blue, in every shade of blue, green, and purple, with sparkling silver scales among them. ณ ดินแดนนั้นไกลแสนไกลในท้องทะเลลึก ก็ได้มีเจ้าปลาตัวหนึ่งอาศัยอยู่ ปลาตัวนี้ไม่ได้เหมือนปลาทั่วๆไป เพราะว่าปลาตัวนี้มีสีสันที่สวยงาม หลากหลายสีไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงิน สีฟ้า สีกรีน สีม่วง แล้วก็เป็นเฉดต่างๆกัน แถมยังจะมีสีที่เป็นประกายระยิบระยับอย่างสวยงาม อีกด้วยนะคะ The other fish were amazed at his beauty. เจ้าปลาอื่นๆ ต่างตกตะลึงในความงามของปลาตัวนี้ They called him Rainbow Fish. ก็เขาก็เรียกเจ้าปลาตัวนี้กันว่า เจ้าปลาสายรุ้ง Come on, Rainbow Fish, they would call. Come and play with us. มาเร็วพ่อปลาสายรุ้ง มาเล่นด้วยกันเร็ว พวกเขาปลาต่างๆเหล่านั้นก็จะเรียกปลาสายรุ้งมาเล่นด้วยกัน But the rainbow fish would just glide past, proud and silent, letting his scales shimmer. แต่ว่าเจ้าปลาสายรุ้งก็ไม่สนใจ ว่ายน้ำลอยผ่านไปอย่างเงียบๆ ไม่สนใจเพื่อนๆเลย ปล่อยให้เกล็ดอันสวยงามส่องแสงนั่นเอง One day, a little blue fish followed after him. วันหนึ่งก็มีเจ้าปลาสีน้ำเงินตัวเล็กๆ ว่ายตามปลาสายรุ้งไป Rainbow fish, he called. เฮ้คุณเจ้าปลาสายรุ้ง Wait for me. รอข้าด้วย Please give me one of your shiny scales. They are so wonderful and you have so many. อืมข้าจะขอเกล็ดปลาที่เป็นสายรุ้งสักเกล็ดได้ไหม เพราะว่าท่านมีตั้งหลายเกล็ดเลยทีเดียว ปลาน้อยก็กล่าว Hmm. You You want me to give you one of my special scales? เจ้าขอจะให้ข้าแบ่งเกล็ดอันสวยงามของข้าให้แก่เจ้างั้นหรือ Who do you think you are? Cried the rainbow fish. Get away from me. เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกัน มากล้าขอข้า ไปไป ไปให้ไกลเลย Shocked, the little blue fish swam away. ปลาสีน้ำเงินตัวน้อยนั้นก็ตกใจ ประหลาดใจมากที่ปลาสวยงามทำไมดุจัง ก็จึงว่ายน้ำหนีไป He was so upset. He told all his friends what had happened. โอ้แล้วปลาตัวน้อยสีน้ำเงินนั้นก็ไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง ก็ต่างพาก็ไปบอกเพื่อนๆ ว่าเกิดอะไรขึ้น From then on, no one would have anything to do with the rainbow fish. They turned away when he swam by. จากวันนั้นเป็นต้นมา ปลาอื่นๆ ก็ไม่มีใครสนใจเจ้าปลาสายรุ้งนี่เลย เมื่อไหร่ที่ปลาสายรุ้งว่ายน้ำผ่านมา พวกเขาก็จะว่ายหนีไป ไม่มีใครสนใจ What good were What good were the dazzling, shimmering scales with no one to admire them? อย่างนั้นเกล็ดสวยงามต่างๆที่มีอยู่บนตัว จะมีความหมายอะไรถ้าไม่มีใครชื่นชม Now he was the loneliest fish in the entire ocean. ตอนนี้เจ้าปลาสายรุ้งก็กลับเป็นปลาที่โดดเดี่ยวที่สุดในท้องมหาสมุทรนี้ One day he poured out his troubles to the starfish. จนกระทั่งวันหนึ่ง เจ้าปลาสายรุ้งก็ไปปรับทุกข์กับเจ้าปลาดาว <clears throat> I really am beautiful. Why doesn't anybody like me? ฉันเป็นปลาที่สวยสดงดงาม แต่ทำไมไม่มีใครชอบฉันเลย
I can't answer that for you,
said the starfish.
ข้าไม่อาจจะตอบเจ้าได้นะ
But if you go beyond the coral reef to a deep cave, you will find the wise octopus. Maybe she can help you. ข้าตอบเจ้าไม่ได้หรอกนะ ทำไมเจ้าไม่ไปที่ท้องทะเลที่ลึกลงไปอีก ที่นั่นจะมีถ้ำลึกลับ แล้วก็จะมีเจ้าปลาหมึกอาศัยอยู่ที่นั่น ปลาหมึกยักษ์ อืม บางทีนางอาจจะช่วยเจ้าได้นะ The rainbow fish found the cave. It was very dark inside and he couldn't see anything. และเจ้าปลาสายรุ้งก็พบกับถ้ำที่ว่านั้น ที่ทะเลลึก มองเข้าไปไม่เห็นอะไรเลย Then suddenly two eyes caught him in their glare and the octopus emerged from the darkness. และแล้วปลาสายเห็นก็เลยเห็นดวงตาสองดวงในจากความมืดนั่นเอง แล้วเจ้าปลาหมึกก็ค่อยๆย่างกรายออกมา I have been waiting for you. ข้ารอเจ้าอยู่นานแล้ว said the octopus. เจ้าปลาหมึกกล่าว with a deep voice. The waves have told me your story. This is my advice. เจ้าคลื่นได้บอกข้าถึงเรื่องราวของเจ้าแล้ว ต่อไปนี้จงฟังนะ นี่คือคำแนะนำจากข้า Give a glittering scale to each of the other fish. เจ้าจงแบ่งเจ้าเกล็ดสวยงามที่เจ้ามีอยู่ให้แก่ปลาต่างๆ คนละหนึ่งเกล็ด You will no longer be the most beautiful fish in the sea. เจ้าอาจจะไม่ได้เป็นปลาที่งดงามที่สุดในท้องมหาสมุทร but you will discover how to be happy. แต่เจ้าจะค้นพบความสุขอย่างแท้จริง โอ้ อย่างนั้นเองล่ะ I can't, the rainbow fish started to say, but the octopus had already did. Give away my scales? My beautiful shining scales? Never! ไม่มีทางที่ข้าจะสูญเสียเกล็ดอันสวยงามของข้าไป How could I ever be happy without them? ข้าจะมีความสุขได้อย่างไร หากไม่มีเกล็ดสวยงามเหล่านี้ Suddenly, he felt the light touch of the fin. The little blue fish was back. และแล้วก็รู้สึกเหมือนใครมาสะกิด เจ้าปลาตัวเล็กสีน้ำเงินกลับมาแล้ว Rainbow fish, please don't be angry. I just want one little scale. ท่านปลาสายรุ้ง กรุณาอย่าโกรธเลย ข้าต้องการเพียงแค่หนึ่งเกล็ดเล็กๆเท่านั้น The rainbow fish wavered. Only one very, very small shimmery scale, he thought. Well, maybe I would miss just one. เขาก็เลยแค่เพียงเกล็ดเล็กๆ ก็ไม่น่าจะเป็นอะไร จากนั้นเขาก็ได้พบว่าเจ้าปลา เขาก็ได้แบ่งให้เจ้าปลาสีน้ำเงิน แบ่งเกล็ดอันสวยงามให้ปลาสีน้ำเงิน แล้วก็เห็นว่าเจ้าปลาสีน้ำเงินว่ายไปว่ายมา และทันใดนั้นเอง เจ้าปลาสายรุ้งก็มีความสุขอย่างประหลาด จากนั้นก็แบ่งปันเกล็ดต่างๆให้เพื่อนๆ คนละเล็กละน้อย The rainbow fish shared his scales left and right, and the more he gave away, the more delighted he became. When the water around him filled with glimmering scales, he at last felt at home among the other fish. และในขณะเขาก็มีความสุขที่ได้เห็นเพื่อนๆปลาต่างก็มีเกล็ดสวยงามเหมือนเขาว่ายรวมรายล้อมเขาทำให้เกิดความสุข มีความรู้สึกเหมือนได้กลับมาบ้านอีกครั้งหนึ่ง Finally, the rainbow fish had only one shining scale left. His most prized possessions had been given away, yet he was very happy. และและในที่สุดเจ้าปลาสายรุ้งก็มีเกล็ดเหลือเพียงเกล็ดเดียว ถึงแม้ว่า ความสวยงามต่างๆจะลดลง แต่เขากลับมีความสุขมากขึ้น เพราะตอนนี้ Here I come, said the rainbow fish, and happy as a splash, he swam off to join his friends. Come on, rainbow fish, they called. Come on, play with us. และปลาทุกตัวก็ว่ายน้ำด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ เป็นเพื่อนกัน The end. จบแล้วค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ การแบ่งปันอยู่กับเพื่อนๆ ทำให้เรามีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย